สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN Channel วันนี้ผมมารีวิวนี่ครับ RealMe X ห้าสิบ ตัวธรรมดา มือถือหมื่นต้นรองรับ ห้า จี จาก RealMe ตลาดมือถือประมาณหมื่นต้นๆ บ้านเราเนี่ย มันเริ่มแข่งขันสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทาง OnePlus Nord Oppo Reno สี่ หรือว่าจะเป็น Xiaomi Mi Note สิบ Lite จะเป็น Pocophone เอฟ ทู Pro เนี่ยล้วนราคาหมื่นต้นๆ ถึงหมื่นกลางทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตลาดตอนเนี้ยดูเดือดมากๆเลย RealMe ตัวนี้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ ในตลาดราคาประมาณหมื่นต้นๆ ถึงหมื่นกลางๆ แต่ว่ามีบางอย่างที่ผมไม่ชอบมากๆ แล้วก็คิดว่าคนที่ไม่ซีในส่วนนั้นเนี่ยสามารถเลือกซื้อเป็น RealMe X ห้าสิบ ได้เหนือกับตัวอื่น โดยที่ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเลย ขึ้นต้นด้วยดีไซน์ก่อน RealMe X ห้าสิบ เนี่ย ดีไซน์เป็นแบบ glass sandwich ตัวโครงของเครื่องเนี่ย เป็นพลาสติก ที่เป็นพลาสติกมากๆ คือเป็นพลาสติกเลยอ่ะ มันไม่ได้เหมือนมือถือบางรุ่นที่ต้องการพยายามยกระดับพลาสติกให้ไปใกล้เคียงกับตัวโลหะมากขึ้น body ของ RealMe X ห้าสิบ เนี่ย จับแล้วเป็นเรือกลางอย่างแท้ true เป็นเรือกลางหมดเลย ความรู้สึกในการจับถือ balance ของเครื่องรวมถึงความหนาความบางของตัวเครื่องอะไรพวกนี้เนี่ย คือเราจับแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นมือถือเรือกลางจริง ๆ เลย เพราะฉะนั้น feeling การจับถือเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังให้มันเป็น premium phone อยู่แล้ว มันก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะสำหรับมือถือเรือกลาง เรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆของ RealMe X ห้าสิบ เนี่ยคือตัวสแกนลายนิ้วมือมัน ถ้าผมเลือกระหว่างสแกนลายนิ้วมือที่มันอยู่ใต้จอเนี่ยกับที่มันอยู่ข้างๆแบบ RealMe X ห้าสิบ เนี่ย ผมชอบของ RealMe X ห้าสิบ มากกว่า มันถึงได้ง่ายกว่า มือซ้ายสามารถใช้นิ้วชี้ปลดล็อกได้ มือขวาสามารถใช้นิ้วโป้งปลดล็อกได้ คือมันเป็นการแบบเข้าถึงโทรศัพท์ที่ค่อนข้างง่ายมากแล้วอะเพราะฉะนั้นตัว Fingerprint Reader ตัวนี้ผมชอบดี แล้วความไวของมันเนี่ยก็คือไวระดับ Optical Fingerprint Sensor ทั่วๆไปสำหรับที่มันไม่ได้เป็น Fingerprint Sensor ใต้จออะจอเป็นกระจก ฝาหลังเป็นกระจก เพราะฉะนั้นเรื่องการทนทานต่อแรงขีดข่วนเนี่ยก็กระจกอะ <laughs> ก็ทนได้ระดับกระจก หน้าจอมาพร้อมกับรูสองอัน มีกล้องหน้า สอง ตัว จอ Panel ใช้เป็น แอล ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี ซึ่งคุณภาพของ Panel เนี่ยก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ แต่ว่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ย คือมันก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จริงๆ ไม่มีปลอม ไม่มีแท้อะไรทั้งสิ้น มัน refresh ได้ไวเหมือน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในตัวเรือธง แต่ว่ามันเป็น แอล ซี ดี เพราะฉะนั้นสีบางอย่าง สีในบางฉากเนี่ย มันอาจจะเร้าใจไม่เร้าอารมณ์เท่าพวกจอ โอ แอล อี ดี แล้วก็ความเนียนของ Panel เนี่ย มันเป็น แอล ซี ดี ระดับกลางถึงบน มันไม่ได้เป็น แอล ซี ดี ระดับบนๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ perfect เนาะ แล้ว แอล ซี ดี เนี่ย บางเครื่องมีอาการแบบ bleeding ก็คือตัวตรง ขอบๆของตัวจอเนี่ยเวลาเราเปิดเป็นสีดำอ่ะมันจะมีแสงลอดออกมาได้ ซึ่งตัวที่ผมได้มาในมือเนี่ยไม่เจอแต่ว่าอันนี้บอกไว้ให้รู้ก่อนว่าการเจอตัว แอล ซี ดี bleeding เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องมันคือมันก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติแหละแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราสามารถเคลมได้ง่ายๆอาจจะต้อง fight หน่อยถ้าเราเจอในตัวนี้ แต่ว่าเชื่อว่ามือถือใหม่ๆหลายๆตัวที่ออกมา สองสาม ปีนี้เนี่ยค่อนข้างคุม quality ได้ดีอยู่แล้วเรื่องของ black light bleeding ของตัวจอ แอล ซี ดี นะครับ อันนี้บอกไว้ให้รู้นะ ตัวจอเป็นแบบ adaptive refresh rate แต่ว่าไม่หนักเท่า Oppo ก็คือเวลาเราเข้าแอปพลิเคชัน หรือว่าเวลาเราใช้งานอะไรที่มันต้องการแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย มันวิ่งแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ไม่ได้วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลา ซึ่งข้อดีของมันก็คือช่วยประหยัดพลังงาน ส่วนข้อเสียของมันก็คือ <laughs> มันน่ารำคาญนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่ามันไม่ได้หนักขนาด Oppo ของ Oppo เนี่ยเข้าแอป YouTube เนี่ยตัดเหลือ หกสิบ เลยโหน่ารำคาญมากๆ เข้า Facebook เลื่อนผ่านตัววิดีโอเนี่ยฟึบเหลือ หกสิบ เรียบร้อยเลย อันเนี้ย RealMe ไม่เป็นนะครับ สเปค Snapdragon เจ็ดหกห้า จี RAM หกทับแปด กิก แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ย เครื่องที่ใช้อยู่เนี่ยเป็น หก กิกะไบต์ Storage เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง เหมือนกับที่พูดไปในคลิปรีวิว OnePlus Nord คือมันช้ากว่า สามจุดศูนย์ แต่ว่าใช้งานทั่วไปไม่ได้เป็น deal breaker อะไรเลย ก็คือช้ากว่า ใช่ช้ากว่ายอมรับว่าช้ากว่า ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรเรื่องมันช้ากว่า แต่ว่าใช้งานทั่วไปจริงๆเนี่ย หลายๆคนใช้แล้วแยกไม่ออกระหว่าง สองจุดหนึ่ง กับ สามจุดศูนย์ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันแบบต่างกันราวฟ้ากับเหวเหมือนจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์กับจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือว่าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ไม่จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กับ หกสิบ เฮิร์ตซ์อะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเรื่อง ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง เนี่ย ใครที่ไม่ได้ใช้ไปอ่านเขียนข้อมูลบ่อยๆเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลย แล้วก็ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ในตัว RealMe X ห้าสิบ เนี่ย ใช้ ห้าจี ได้เลย ห้าจี บ้านเราเนี่ยแหละ ใช้ได้เลย ใส่ ซิม ทู เอ เอส เนี่ยใช้ได้เลย ตอนนี้ผมก็ใช้ ซิม ทู ห้าจี อยู่นะครับ ดาวน์โหลดอะไรพวกนี้เนี่ยมันช้ากว่า แปดหกห้า ที่รองรับ ห้าจี แต่ว่าคือโดยรวมมันก็มันก็คือความเร็วในระดับ ห้าจี non standalone ของทุกวันนี้ที่บ้านเรามันเปิดใช้อยู่นั่นแหละ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมกเนี่ยสบายๆ รับได้สบายๆเลย latency ก็พอๆกัน เพราะฉะนั้นเรื่อง ห้าจี บน RealMe X ห้าสิบ ที่เป็นจุดขายว่าใช้ ห้าจี ได้ในราคาหมื่นต้นๆและมี Google Play Service เนี่ย คือมันเป็นอะไรที่มันทำได้จริง เคลมและทำได้จริง เพราะฉะนั้นใครต้องการเล่น ห้าจี มากๆเนี่ยแล้วไม่อยากเสียตังค์เยอะมาจัด RealMe X ห้าสิบ ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน Connectivity อื่นๆเนี่ยก็ สี่จี สาม ซี เอ แล้วก็ Wi-Fi เอ ซี Wi-Fi ห้า เท่านั้นนะ ไม่ถึง Wi-Fi หก Connectivity เป็นแบบ สอง เอ็กซ์ สอง ก็คือความเร็ว Link Speed สูงสุดที่ แปดร้อยสิบเจ็ด Megabit per second นะครับ แต่ว่าใช้จริงแล้วเนี่ยอาจจะ drop ไปกว่านั้นเหลือประมาณ ห้าถึงหกร้อย Megabit per second อะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกติ สามถึงหกร้อย เป็นเรื่องปกติสำหรับ Wi-Fi ห้า ไม่ได้ผิดปกติอะไร เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องสัญญาณรบกวนอะไรพวกนี้นะครับ ถ้า test ได้ประมาณ สามถึงหกร้อย เนี่ยคือเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับ Wi-Fi ห้า ก็ RealMe ตัวนี้เนี่ย Connectivity ก็ค่อนข้างครบครันนะ ห้าจี สี่จี Wi-Fi ห้า สอง เอ็กซ์ สอง ก็เหลือๆแล้วล่ะสำหรับซื้อไปเล่นเกมเล่นเกมแบบกลางๆ ไม่ได้เป็น competitive gamer แบตเตอรี่ ด้วยความที่จอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็เป็น แอล ซี ดี เนี่ย คือมันก็ไม่ได้อยู่ได้นานเวอร์ แต่ว่ามันอึดกว่าหลายๆตัวในราคานี้ ต่อให้เปิด ห้าจี ก็ได้ battery life ใกล้เคียงกับ OnePlus Nord ตอนเปิด สี่จี อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ ROM แล้วล่ะ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของการจูน kernel มาด้วย ซึ่งตัว RealMe X ห้าสิบ เนี่ย Screen on Time ที่ผมใช้มานะ เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตลอดเนี่ย อยู่ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงต่อวันนะครับ ในการใช้ ห้าจี เท่านั้นนะ อาจจะไม่ถึง เจ็ด ชั่วโมงเนี่ย คือค่อนข้างยากละ แต่ว่า หก ชั่วโมงเนี่ย หวังผลได้สบายๆเลยสำหรับ RealMe X ห้าสิบ ตัวนี้ กล้องมีมา สี่ ตัว Ultra Wide แปด ล้าน กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก กล้องมาโคร และกล้อง Depth Sensor ที่ ไม่มีก็มีค่าเท่ากัน ก็คือให้นับว่ามีกล้อง สอง ตัวแล้วกันที่ใช้ได้จริงๆในตัว RealMe X ห้าสิบ ตัวนี้ กล้อง Wide เนี่ย Ultra Wide เนี่ย คือมันก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นมือถือราคาหมื่นต้นที่มันใช้ ห้าจี ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณภาพของกล้อง Ultra Wide เนี่ยก็มีไว้เหมือนให้มีแค่นั้นเอง คอมันค่อนข้าง soft เวลาเราถ่าย แล้วก็ รายละเอียดต่างๆเนี่ย คือมัน มัน มัน มันดูแบบดูค่อนข้างแย่เลยล่ะสำหรับตัวกล้อง Ultra Wide ของ RealMe X ห้าสิบ ส่วนตัวกล้องหลัก ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก เนี่ยหวังผลได้ค่อนข้างเสมอๆนะครับ ถ่ายอะไรทั่วๆไปเนี่ยใช้ได้โอเคเลย แต่ว่าส่วนตัวผมชอบสีจากตัว Nord มากกว่านะ แล้วก็ชอบสีจากตัว Poco เอฟ ทู Pro อะไรพวกนี้มากกว่า ก็คือกล้องมันก็กลางๆ กล้องมันกลางๆ ไม่ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้แย่อะไรเลย แต่เรื่องที่แย่เนี่ยไม่ใช่กล้องของ RealMe X ห้าสิบ เรื่องที่แย่จริงๆของ RealMe X ห้าสิบ เนี่ยคือ Haptics หรือว่าการสั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงแล้วกันว่ามันสั่นยังไง นี่แหละคือการสั่นแบบ การสั่นแบบห่วยมากๆของผม ก็คือเสียงมันนะ <laughs> ฮือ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  ก็เนี่ยแหละผมเปิดให้ฟังเลย ผม ผมรู้แล้วว่ามันได้ยิน ไมค์ผมได้ยิน เพราะว่าผมลองในคลิป Poco เอฟ ทู Pro แล้ว เนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่มันทุกตัวเลย ใครที่มาว่าผม เรื่องผมแฮปผมด่า haptics ของมือถือหลายๆตัวเนี่ย เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะเปิดให้ฟังแบบนี้หมดเลย ว่ามันห่วยจริงๆ นั่นแหละ เอาอะไรมากไม่ได้เนาะคือมันสู้ตัวอื่นในราคาที่มันทำได้ดีกว่านี้อย่าง Nord หรือว่าอย่าง Pocophone เอฟ ทู Pro ไม่ได้เลยเรื่องนี้ คือถ้ามันทำเรื่องนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นมือถือที่ feeling การใช้งานดีกว่านี้ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ผลิตสมาร์ทโฟนดูอยู่หรือว่า พี อาร์ ค่ายไหนดูอยู่เนี่ย กราบเหอะเอาไป feedback ใช้มอเตอร์เป็นคอยก็ได้ ไม่ต้องใช้เป็น linear motor เลย แต่ว่าจูนตัวมอเตอร์ให้มันค่อนข้างกระชับและมันสั้น ให้มันสามารถใช้งานได้แบบมีความรู้สึกที่มันมีความแพงกว่านี้ขึ้นมานิดนึง มันก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้องขยับไปใช้ linear motor นี่ผมบอกนะครับ อันนี้คือมันมันไม่ไหวอ่ะ คือจริงๆ ผมใช้เป็นเครื่องประจำวันแล้วหงุดหงิดมากๆเลย เพราะไอ้ haptics ตัวเดียวเนี่ย ทั้งๆที่ตัวเครื่องมันอ่ะมันดีมากๆหลายอย่างแล้ว แต่ว่า haptics มันอ่ะห่วยมากๆ เหมือนผมใช้มือถือราคา ห้าพัน บาทอ่ะ มันทำให้ประสบการณ์การใช้งานมัน drop ลงไปเยอะเลยครับ ตัว haptics ของ RealMe X ห้าสิบ เนี่ย โอเค ได้ด่าละ ไปส่วนต่อไป RealMe ยู ไอ RealMe ยู ไอ พื้นฐานแล้วก็คือ Color โอ เอส ของ Oppo ที่เอามาจูนเพิ่มมันแหละ Functionality อะไรต่างๆ คล้ายๆกัน แล้วก็มันถูก clean up ไปเยอะแล้วสำหรับ RealMe ยู ไอ ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย เออคิดว่าน่าจะมีทั้งส่วนที่ชอบและไม่ชอบสำหรับคนที่อาจจะชอบ MIUI หรือคนที่อาจจะชอบ Google Pixel Experience ก็คือมันเป็นส่วนผสมที่ Oppo หรือ RealMe เนี่ยพยายามทำให้มันลงตัวละสำหรับตัว RealMe ยู ไอ ตัวนี้ ผมใช้งานปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้ลีลาลูกเล่นไม่ได้เยอะจัด แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดูอึดอาดเอื่อยอายอะไรอะ่ะ เออ เพราะฉะนั้น RealMe ยู ไอ ผมว่า โอเค โอเค รีวิว RealMe X ห้าสิบ เนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้นะ เพราะว่าพูดตรงๆ Haptics ทำให้เสียอารมณ์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากเลย ไม่ได้เอาไปใช้เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่ารูปภาพอะไรก็เก็บมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่รีวิวไปไม่ครบแหละ เพราะว่าอย่างที่ผมได้เขียนไว้ใน description ของทุกคลิปก็คือไม่ได้ใช้ครบทุกฟีเจอร์ของโทรศัพท์ตัวนั้นๆแน่นอน เพราะว่าเวลาในการรีวิวเนี่ยมันไม่ได้นานขนาดนั้น ไม่ได้นานขนาดเราทำการคุ้นชินให้กับโทรศัพท์ได้ ตัวไหนที่ใช้เยอะคุ้นชินเยอะคลิปก็จะนาน ตัวไหนที่ใช้แบบใช้พอรีวิวได้แล้วเรารู้ overall เรารู้ว่ามันคืออะไรแล้วเนี่ยอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้รู้ลึกอะไรไม่ได้รู้ฟีเจอร์อะไรลึกๆเนี่ยก็คลิปก็จะยาวประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย RealMe X ห้าสิบ เป็นมือถือที่ซื้อได้ ใครที่ชอบ 5G เนี่ยซื้อเลย ใครที่ชอบมือถือจอลื่นๆเนี่ยซื้อเลย แบตก็ใช้ได้ด้วยซื้อเลย RealMe X ห้าสิบ เนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่ผมคิดว่าคนที่ถ่ายเฟซเนี่ยหรือว่าคนที่เสพโซเชียลมีเดียค่อนน่าจะค่อนข้างชอบสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่าด้วยจอที่มันลื่นแล้วก็แบตเตอรี่ที่มันอยู่ได้นานแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะมากๆเลย แล้วก็จอ Full เอช ดี ที่เป็น แอล ซี ดี ไอ พี เอส เนี่ย panel ของ ไอ พี เอส กับ panel ของตัว AMOLED มันไม่เหมือนกันไง AMOLED มันคือพิกเซลแต่ละพิกเซลแต่ว่าตัว ไอ พี เอส เนี่ยมันคือ Black Light แล้วการเทคโนโลยีในการแสดงผลของมันเนี่ย สุดท้ายแล้วมันทำให้ใน พี พี ไอ ที่เท่ากันเนี่ย หรือว่า Pixel per inch ที่เท่ากันเนี่ย จอที่เป็น แอล ซี ดี ไอ พี เอส เนี่ย มันจะดูตัวหนังสือเนี่ย ค่อนข้างคมชัดกว่าตัวจอที่เป็น AMOLED นะครับ ซึ่ง RealMe ก็ใช้จอ ไอ พี เอส grade ค่อนข้างกลางค่อนไปทางสูงเนาะสำหรับราคาประมาณนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าโอเค ตัวหนังสือมันดูค่อนข้างคมดีนะครับประมาณนี้แหละสำหรับรีวิว RealMe X ห้าสิบ ก็ซื้อได้ทุกเพศทุกวัยแนะนำได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกัน แต่ว่าใครที่เคร่งเรื่อง Haptics มากแบบผมเนี่ย ออกไปไกลๆเลย <laughs> นะครับ ประมาณนี้แหละรีวิว X ห้าสิบ วันนี้ผมแทนจากรั้วแฟนชาแนลลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ